มาแล้วนี่แก
หืม
มาเนี่ยไปนั่งเลยไปนั่งเลย เมื่อคืนแกทำไมไม่ตอบแชทฉัน
แชทอะไร
เอ้าก็เมื่อคืนไงที่ฉันถามว่าแกรับหรือยังอ่ะ
เอ้า ก็รับนี่เนาะ
เอ้าแกรับแกก็ต้องตอบฉันดิว่ารับ
เอ้าเป็นบ้าบ่คนรับจะตอบแชทได้บ่
เอ้ารับก็ต้องตอบดิ
เออ
เออ
กูนอนรับนี่นะมึงจะตอบแชทมึง
เออ โอ๊ยแกเปลี่ยนไป
โอ้ยบ้าวะ
บอกว่ารับก็ต้องลุกขึ้นมาตอบแชทฉันดิโอ้ยเซ็ง
กูอะ คนรับอยู่จะให้ตอบแชทอยู่ สมองมีไหมสมองไง
แกเอ้ยสงกรานต์นี่ว่าจะกลับบ้านไปเซอร์ไพรส์พ่อ ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าเลยนะ ฉันก็ขับรถเข้าไปในทางตลาด สิ่งเลยแหละ เผอิญ ได้ยินป้าคนหนึ่งตะโกนบอกว่า ขับรถเร็วแท้มึงจะรีบไปหาพ่อมึงนี่ เอ้าเราก็ตกใจ ทำไมป้าเขารู้เราไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ย โอ้งงจริงๆ เอาแกะกาแฟ กาแฟกาแฟ
อืม แต่อะไรไม่ได้รู้อร่อยเลย ชงใหม่ดูไปโอ้
ไม่อร่อย ไม่อร่อยนักใช่ไหมนี่เลย ผงนัวใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยกาแฟต้องอร่อยอ่า <laughs> ไปไปเสิร์ฟกันต่อ อ่ะมาละ รอบหลับรองรอบนี้แซ่บนัวเอ้ยอร่อยอร่อยเข้มข้นหวานมัน ว่าแล้ว
เออ แบบนี้ไหมเว้ย เอ้า
ถูกใจกินหมดดิกินหมด
อืม อืม
แกเอ้ย เพิ่งรู้ตัวเอง จะเล่าให้ฟัง วันนี้ไปเล่นสงกรานต์มา มีสาวสองขับรถมา บอกว่า พี่พี่ ขอน้ำล้างหน้าหน่อยอ้าวเราก็ตักขึ้นมา ก็ยื่นให้น้องเขาพอเห็นหน้าเราแค่นั้นแหละ โอ๊ย คุณแม่ว่าซ่าน เป็นเราก็คิดอยู่ในใจโอ้ยเนาะ เอาวะ แม่ก็แม่ดีก็เขาเรียกป้า เพิ่งรู้ตัวแกเอ้ยว่าเจ้าของแก โอ้ยร้อนๆอย่างงี้มากินเป๊ปซี่กันดีกว่า
รอดจริง
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่เป๊ปซี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะแลกซื้อแลกซื้อในราคาที่ถูกมากเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ฉัน ปวดเยี่ยวของน้ำกันเด้อแต่อย่ากินน้ำแข็งนะรีบไว้เต็มแก้วอย่ากินน้ำแข็งนะ
อืม
อย่ากินนะอย่ากินนะโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดเยี่ยว โอ้ยว่ะ
อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้มันเต็มแก้วไม่ใช่นี่ก็กินแค่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ได้แค่นี้ล่ะ เมื่อกี้ลินลินไม่เต็มแก้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ยฉันบอกว่าอยากกินอยากกินโอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
อะไรวะ เออ